ครอบครัวของ ดิฉันเป็นครอบครัวชนบทค่ะก็คือใน มื้อของอาหารต้องมีน้ำพริกประจำก็คือคุณแม่และพี่สาวอะค่ะชอบทำน้ำพริกให้ทาน จนมีความคุ้นเคย กับน้ำพริกค่ะต่อมาเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องที่มาทานอาหารที่บ้านก็ได้ทานน้ำพริกไปด้วยแล้วก็มีคำถามว่าความจริงน่าจะทำน้ำพริกขายนะคือน้ำพริกรสชาติดีอะค่ะ พอมาวันหนึ่งพี่ไก่ก็นึก เราเอาน้ำพริกนะคะสูตรนี้ มาทำขายดูในชุมชนดู ตอนแรกก็วางร้านตามร้านค้าในชุมชนก็นะคะ ไปได้ดีอะค่ะขายได้พอขายได้ก็เลยเริ่มขยายตลาด
น้ำพริกบ้านพิมพ์ที่แม่ทำก่อนหน้านั้นก็ส่งขายตามตลาดครับตามร้านค้าธรรมดาทั่วไปซึ่งร้านค้าก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่ แล้วผมก็เลยมาสานต่อหาร้านค้าเพิ่มตอนนี้วางก็ได้ตกเป็น ร่วมๆ100ร้านค้าแล้วครับก็แล้วทางเศรษฐกิจวิกฤตพวกโควิดเนี่ยครับก็เลยสร้างเพจขึ้นมาเพื่อไลฟ์สดขายให้กระจายสินค้าออกแบบว่าให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แล้วก็มีทางขายทางพวกตามห้างออกบูธอย่างเงี้ยครับ ที่มีโครงการเข้ามาให้เราเข้าไปร่วมอย่างเงี้ยครับ
วัตถุดิบที่เอามาทำน้ำพริกของเรานะคะเราจะได้มาจากชุมชนคือจะให้ชาวบ้านนะคะปลูกพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เช่นมะขามเปียกนะคะเราก็จะเอาในของในชุมชน คือของในชุมชนเนี่ยจะเป็นของจากธรรมชาติปลอดสารพิษค่ะแล้วก็ชุมชนก็มีรายได้เสริมจากการที่ว่าเอาวัตถุดิบมาให้เราด้วยค่ะ
ก็เริ่มแรกเลย น้ำพริกแม่เขาก็ทำเหมือนว่าใช้เครื่องบดเครื่องคั่วธรรมดาเงี้ยครับยังแบบทำน้อยๆครับแล้วพอมาถึงรุ่นผม แบบว่าการตลาดก็กว้างขึ้นก็เลยต้องนำพวกเครื่องจักรเข้ามาแล้วก็มีมาตรฐานมากขึ้นครับแล้วก็ได้ข้ออย.ทุกตัวเป็น8สูตรครบหมดเลยครับ
ความภาคภูมิใจของเรากลุ่มน้ำพริกบ้านพิมพ์ของเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีดีเด่นพ.ศ. 2564 ค่ะ หน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนกลุ่ม น้ำพริกบ้านพิมพ์นะคะ ก็มีพัฒนาชุมชนอำเภอค่ะ จะเข้ามา ดูแลเรื่องการออกบูธแล้วก็ ส่งไปอบรมเพื่อมาพัฒนาให้น้ำพริกมีคุณภาพและศักยภาพเพิ่มขึ้นนะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็จะเข้ามาสอนการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อที่จะให้เรา รู้ต้นทุนการผลิตของเราอะค่ะ แล้วก็มีวัฒนธรรมจังหวัดนะคะเขาจะเข้ามาสนับสนุนเรื่องการตลาดคือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ไป ใส่ถุงยังชีพค่ะ แจกช่วงโควิดค่ะ
อยากให้ทุกคนได้ลองชิมน้ำพริกบ้านพิมพ์นะครับ เพราะว่าสนับสนุนเราก็เหมือนสนับสนุนคนในชุมชนนะครับ เพราะว่าเขาได้นำ พวกพริก ข่าตะไคร้เงี้ยครับ ต้องเอามาส่งที่น้ำพริกบ้านพิมพ์ของเรา